ไดออกซินสารเคมีทางวิทยาศาสตร์ที่มนุษย์สร้างขึ้นซึ่งมีพิษมากที่สุด เป็นสาเหตุให้เกิดโรคมากมาย ทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ทำให้เกิดมะเร็ง ทำให้เกิดปัญหาการทำงานของต่อมไร้ท่อ แต่ร้อยละเก้าสิบสามของสารดังกล่าวที่คุณได้รับมาจากการกินเนื้อสัตว์และผลิตภัณฑ์นมเนย เพราะมันคืบคลานเข้ามาในห่วงโซ่อาหารอย่างได้ผลดีมาก คุณอาจได้รับสารนี้หากอาศัยอยู่ใกล้กับเตาเผาและสูดมันเข้าไป แต่จะใช้เวลาถึง สิบสี่ ปี ที่จะสูดไดออกซินเข้าไปได้มากพอๆกับการที่วัวกินหญ้าในหนึ่งวัน และไดออกซินจะเข้าไปสะสมในไขมันของมัน ซึ่งรวมถึงนมและเนื้อ และทุกคนที่กินผลิตภัณฑ์ของนมเนย ก็จะได้รับปริมาณไดออกซินดังกล่าวด้วย ดังนั้นมันจึงคืบคลานเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารในทุกย่างก้าว ผู้ชายไม่มีทางกำจัดสารไดออกซินภายในร่างกาย แต่ผู้หญิงมีสองทาง ทั้งสองทางเกี่ยวข้องกับการมีบุตร ทางแรกคือไดออกซินส่งผ่านสายรก เข้าไปในทารกที่กำลังเจริญเติบโต และอีกทางหนึ่งก็คือผ่านออกมาทางนมจากเต้า ดังนั้นหากคุณเป็นแม่ที่บริโภคนมเนยและเนื้อสัตว์ และให้นมบุตรแล้ว สารพิษเช่นตะกั่วและไดออกซิน จะส่งผลกระทบสูงสุด